วิเคราะห์ก่อนชกครับ คู่เดือดฤทธิเดชเจอกับทางชิงมงนะครับหรือว่าเจ้าชิม่อนครับดีกรีแชมป์ประเทศไทยศึกวันลุมพินี 92 ครับฤทธิเดช ส.สมหมายนักสู้จอมเดือดวัย 27 ปีจากศรีสะเกษเตรียมรับน้องโหดครับชิม่อนนักสู้ดีกรีแชมป์ประเทศไทยรุ่น 135 ปอนด์จริงๆก็เป็นนักสู้ในสายศึกเดียวกันก็คือศึกพลังใหม่นั่นแหละครับ นักชกวัย 20 ปีจากประเทศญี่ปุ่นครับลูกศิษย์ของปกรณ์พีเคสัญชัยมวยไทยยิมเนาะก็เป็นทีมงานเอวะสปอร์ตยิมนั่นแหละครับ ก็สู้กันครับน้ำหนัก 134 ปอนด์จะเป็นคู่ปิดท้ายปีศึกนี้นะครับเป็นศึกวันลุมพินี 92 เวทีมวยลุมพินีรามอินทราครับตรงกับวันศุกร์ที่ 20 ธันวาครับ ก็ฤทธิเดชครับเปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ศึกวันลุมพินี 7 เมื่อเดือนมีนาปี 66 นะครับโดยจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาสู้มาแล้ว 7 ไฟต์และก็คว้าชัยชนะได้ถึง 4 ครั้งนะครับเขารับโบนัส 350,000 มา 4 ครั้งแล้วนะครับถือว่าโอ้โหรวยเลยแหละนะครับจากการปิดเกมน็อกคู่ต่อสู้ 3 ไฟต์แล้วก็อีก 1 ครั้งในไฟต์ที่แพ้สุริยันเล็กพอเย็นยิ่งไปแบบสุดมันจนบอสตีเองก็ต้องแจกโบนัสคู่ในศึกนั้นนะครับตอนนั้นเนี่ยต่อยกับสุริยันเล็กเป็นวันลุมพินี 60 เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เองส่วนไฟต์ล่าสุดของเจ้าฤทธิเดชนะครับก็ถือว่าเป็นรายการใหญ่ประจำไตรมาส 3 ของปีเขาสามารถเอาชนะเอซากุโอกาซาวาระได้แบบสวยงามเลยสวยสดงดงามครับปราบนักสู้หนุ่มนะครับใช้ของฉายาสปีดจากญี่ปุ่นนะเป็นฤทธิเดชครับที่ดักอาวุธได้ดีกว่าแล้วก็ชนะมาได้ครับครั้งนี้ส่งตัวใหม่มาส่งนักชกจากญี่ปุ่นมาปราบฤทธิเดชบ้างครับเป็นชิมอนครับดาวรุ่งพุ่งแรงตัวแทนจากเอวาสปอร์ตยิมชิมอนเนี่ยมาพร้อมสถิติที่น่าทึ่งนะครับเพราะว่าเขาชนะไปถึง 20 ครั้งนะครับจาก 21 ไฟท์ที่ลงแข่งขันรวมถึงเคยปราบนักชกไทยที่มาต่อยในรายการวันลุมพินีมาแล้วอย่างวัชรพลสิงห์มาวินและก็เพชรแสนคมใหญ่เชยซีฟู้ดครับเจ้าชิงมงเนี่ยสูง 178 นะครับเป็นมวยวงในได้นะครับวงนอกก็ดีครับมีทั้งเข่าแล้วก็มีทั้งฝีมือเลยล่าสุดต่อยไว้ก็มีชนะน้องบิวจิตเมืองนนท์ต่อยอาร์เวสราชดำเนินด้วยนะครับชนะอิบราฮิมอาบูซาเลและก็มีชนะวัชรพลสิงห์มาวินครับถ้าแพ้ย้อนกลับไปนานแล้วนะครับต่อยไว้ศึกเจ้ามวยไทยเคยแพ้พฤหัสน้อยอีเกิลมวยไทยครับต่อยกับพวกศิลาเงินลานาโฮมสเตย์เคยสู้กับยอดบัวงามด้วยเมื่อนานมาแล้วตั้งแต่นู้นนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์มวยไทยที่เยอะพอสมควรเลยต่อยกับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงในศึกพีเคแสนชัยนะครับเมื่อปี 2562 เพราะฉะนั้นแล้วต้องถามว่าเฮ้ยการต่อยกับนักชกไทยเนี่ยชิมอนไม่ธรรมดานะครับก็ถือว่าประมือมาแล้วหลายไฟเลยส่วนทางด้านฤทธิเดชนะครับฤทธิเดชสูง 175 อายุ 27 ปีครับในรายการวันลุมพินีเนี่ย เขาสามารถแพ้ได้ชนะได้ทุกตัวเลยณตอนนี้นะครับเพราะว่าหลายคนก็อาจจะเป็นห่วงในเรื่องของแรงปะทะต่างๆนานาแต่เขาก็สามารถกลบจุดบกพร่องตรงนั้นด้วยความเร็วแล้วก็สมองมวยแล้วก็อาวุธที่หลากหลายก็ถือว่าเป็นตัวดีตัวเด็ดเลยชนะจาริวาเนตนะครับหรือว่าบัวเขียวภูเก็ตไฟขับชนะน็อกเทพทักษิณแพ้ก็แพ้ป้อมเพชรนะครับมีชนะต้มยำกุ้งแพ้สุริยันเล็กแล้วก็ล่าสุดชนะเอซากุครับถ้าฟอร์มอย่างไฟชนะเอซากุนะครับบอกเลยว่า ชิมอนก็น่าจะลำบากแล้วครับก็ผมขอเรียกชิมอนว่าชิงมงแล้วกันนะครับฟอร์มกันแล้วนะครับชิงมงเองก็ไม่ได้แพ้มวยฝีมืออะไรมากมายนักนะครับแต่ว่ามวยบู๊บู๊แล้วก็เป็นนวมเล็กในรายการวันลุมพินีเนี่ยตรงนี้เป็นจุดที่ชิงมงเองต้องมาพิสูจน์ครับอยู่ที่ร่างช่วงชกในวันนั้นด้วยนะครับว่าจะมาหนามาใหญ่แค่ไหนแต่ว่าถ้ารวมๆแล้วนะครับไม่ได้เร็วหรือว่าไม่ได้แกร่งมากแล้วก็เข้ามามั่วๆในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเสร็จทางฤทธิเดชได้ครับมองว่าฤทธิเดชไม่ได้เสียเปรียบเลยในไฟนี้แต่ว่าถ้าให้เทียบกับคู่ต่อสู้ไฟล่าสุดของฤทธิเดชอย่างเอซากุโอกาซาวาระนะครับสิ่งที่ชิมงเหนือกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของหลักเหลี่ยมชั้นเชิงมวยไทยที่มากกว่านั่นแหละครับเพราะว่าเอซากุเนี่ยเขาจะมาสายคิกบ็อกซิ่งเป็นสาย speed นะครับเข้าออกรวดเร็วอะไรอย่างนี้เสียมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ก็ยังถือว่าสูสีอยู่ครับเพียงแต่ว่านักชกชาวไทยของเราคงไม่มีความเกรงกลัวอย่างแน่นอนต่อยรายการนวมเล็กครั้งนี้ครับโอกาสแพ้ชนะเนี่ยฤทธิเดชน่าจะเป็นต่ออยู่นิดๆเลยแหละครับประมาณสัก 55 กับ 45% เลยทีเดียวครับหรือถ้าตามฟอร์มแล้วนะครับคู่นี้เผลอๆเนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ความแข็งแกร่งแข็งแรงแล้วก็การเตรียมตัวฟิตซ้อมนะครับมาดูครับวันชกเนี่ยใครจะทำร่างกายมาได้ดีกว่ากันแต่มองเห็นอนาคตนิดๆหน่อยๆนะครับว่าฤทธิเดชไม่ได้เปิดเรทมาเป็นรองอย่างแน่นอนครับแล้วแฟนมวยล่ะครับมองอย่างไรบ้างในคู่นี้ครับชิงมงแชมป์ประเทศไทยเจอกับฤทธิเดชครับอดีตดาวดังศึกพลังใหม่ที่มาโลดแล่นในรายการวันลุมพินีแบบเต็มตัวและฟอร์มกำลังดีด้วยนะครับจริงๆรูปร่างก็มีส่วนสำคัญนะครับผมย้ำส่วนสูงอีกทีชิมงเนี่ย178นะครับในขณะที่ฤทธิเดชเนี่ยสูงอยู่ที่175ครับ